และสำหรับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ริมถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้นสายทุ่งหลวงนะครับเป็นถนนมาตรฐาน2เลนนะครับรถสวนกันได้สบายๆเลยนะครับซึ่งถนนเส้นนี้นะครับมีระยะรัศมีนะครับกว้างมากกว่า 20 เมตร มีโอกาสนะครับที่ในอนาคตครับจะเปิดเป็นถนน4เลนนะครับที่นี่ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีผมพามาชมสวนมะม่วงที่อยู่ในจุดทำเลที่ดีมากๆนะครับติดกับริมถนนทางหลวงชนบทมีไฟฟ้าลากผ่านนะครับเป็นไฟ3เฟสแล้วก็มีน้ำประปาเสร็จสับเรียบร้อยมีบ้านเรือนของผู้คนแล้วก็มีคนมาเปิดธุรกิจมากมายหลากหลายนะครับอยากให้ทุกคนนะครับลองเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้กันครับ แปลงนี้นะครับนอกจากจะอยู่ในจุดทำเลที่ดีแล้วนะครับด้านหลังของผมนะครับยังคงเห็นวิวเขาสวยด้วยนะครับแล้วก็ฝนเนี่ยเพิ่งจะตกไปก็จะเริ่มเห็นเมฆหมอกนะครับอยู่บนยอดวิวเขานะครับผมซึ่งแปลงเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับเป็นลักษณะของสวนผลไม้ที่พร้อมจะเก็บผลผลิตนะครับหรืออยากจะดัดแปลงนะครับมาทำเป็น บ้านพักรีสอร์ทโฮมสเตย์นะครับที่อยู่ในสวนนะครับผมมองว่าแปลงนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับด้วยทำเลด้วยวิว location นะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าโล่งนะครับดูสะอาดสะอ้านที่เห็นสะอาดสะอ้านนี้นะครับเนื่องจากว่าจะมีชาวบ้านครับที่เขาเลี้ยงวัวเขามาขอตัดหญ้านะครับแล้วก็เอาหญ้าเนี่ยไปให้วัวกินซึ่งเขาตัดให้ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับได้ประโยชน์เอื้อกันนะครับเราไม่ต้องเสียเงินค่าตัดหญ้ามีคนช่วยดูแลไม่ให้รกนะครับแล้วก็มะม่วงที่เห็นนะครับอยู่ในแปลงนี้นะครับมีทั้งหมดเนี่ยประมาณราวๆ300 กว่าต้นนะครับแล้วก็มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับอย่างหลักๆเลยนะครับ มะม่วงที่นี่จะมีทั้งน้ำดอกไม้สีทอง แล้วก็น้ำดอกไม้เบอร์4นะครับเขาจะปลูกเว้นระยะเอาไว้นะครับประมาณ 10 เมตรคูณ 10 เมตรนะครับแล้วก็นอกจากน้ำดอกไม้สีทองน้ำดอกไม้เบอร์4แล้วเนี่ยยังคงมีแก้วลืมรัง แล้วก็มีแก้วไทยด้วยนะครับเป็นแก้วไทยโบราณอันนี้บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่นะครับ เดี๋ยวนี้จะหาได้ยากแล้วแก้วไทยโบราณเนี่ยสมัยก่อนนะครับเขาจะนิยมนะครับเอาตัวเนี้ยมาดองหรือว่ามาแช่อิ่มนะครับผมส่วนที่ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าเอามาจิ้มน้ำพริกกินอร่อยๆนั่นคือแก้วขมิ้นนะครับก็หลักๆเนี่ยจะมีอยู่4สายพันธุ์นี้นะครับผมในสวนเนี่ยต้องบอกว่า มะม่วงจะมีอยู่2รุ่น อย่างรุ่นนี้อายุจะประมาณ10กว่าปี ซึ่งให้ผลผลิตพร้อมที่จะเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงด้านหน้าทางด้านนี้ อันนี้จะเป็นรุ่น3ปีนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เตรียมตัวพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตในครั้งถัดไปนะครับ อย่างแปลงเนี่ยเราเดินเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าตรงนี้จะดูโล่งมากเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาปลูกระยะห่างที่ได้แบบว่าพอเหมาะพอเจาะนะครับทำให้การดูแลเนี่ยง่ายมากนะครับ ดูไม่รกจนเกินไป แล้วแปลงนี้นะครับรายล้อมรอบบริเวณแถวนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นพื้นที่การเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลงป่าสวนผสมผสานนะครับ แล้วก็เป็นแปลงของเพื่อนบ้านที่เป็นแปลงลักษณะใหญ่ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาปลูกสร้างบ้านนะครับ ต้องบอกว่าภายในนี้นะครับเขายังมีบางส่วนนะครับที่เว้นว่างระยะเอาไว้นะครับ เราสามารถมาปลูกสร้างบ้านได้เลยนะครับ อย่างช่วงบริเวณของตรงนี้นะครับ เราสามารถสร้างบ้านหนึ่งหลังได้อย่างสบายๆเลยนะครับผม แล้วก็ในนี้ครับเราก็จะเห็นนะครับในเนี้ยเขาจะมีขนำผมเรียกว่าขนำกันแล้วกันนะครับ ใช้หลบแดดหลบฝนนะครับ ซึ่งคนสวนที่เขาเข้ามาดูแลเนี่ยเขาก็จะมาหลบแดดหลบฝนอยู่แถวๆนี้นะครับ ด้วยทำเลที่ดีแบบนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองเข้ามาชมกันนะครับ แล้วก็มะม่วงเนี่ย300 กว่าต้นเนี่ยผมถือว่าเวลาที่เก็บผลผลิตทีเนี่ยก็ได้เห็นเป็นตัวเงินอยู่มากเหมือนกันนะครับผม ทำเลก็ดีด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในเขตของชุมชนใกล้กับความสะดวกสบาย การเดินทางการคมนาคมเนี่ยถือว่าดีนะครับ เรื่องของดินที่เพาะปลูกแถวนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของดินดำปนทรายนะครับ อย่างหญ้าที่เห็นเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยจะมีหญ้าบางประเภทที่เขาเรียกว่าอ่อมแซบนะครับ อันเนี้ยวัวจะชอบมากเลย แล้วก็ทางด้านภาคคนอีสานเนี่ยเขาก็จะไปใช้ต้มคล้ายๆกับพวก ใบย่านางอะไรประมาณนี้นะครับผม เนี่ยอยากให้ได้เข้ามาชมกันเพราะว่าสวยงามอย่างเนี้ยโอ้โหใบนี่แบบดกดำมากๆเลยนะครับ เสียดายว่าถ้าเกิดว่ามาตอนที่ผลผลิตกำลังออกเนี่ยคงจะได้อิ่มแปรอยู่เลยทีเดียวนะครับผม แปลงนี้นะครับในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จครับแล้วก็เอกสารสิทธิ์เนี่ยจะมี2ใบนะครับซึ่งเป็น2แปลงแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาขายรวมกันถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากจะซื้อแยกนะครับให้ลองมาคุยกันดูนะครับก็แบ่งขั้นต่ำเนี่ยตามรูปโฉนดนะประมาณ10ไร่เศษๆนะครับผมรวมกัน2แปลงแล้วเนี่ยเป็นเนื้อที่ทั้งหมด
22 ไร่ครับ
นะครับโดยที่หันหน้านะครับไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับแล้วก็มีหน้ากว้างที่ติดกับถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้นทุ่งหลวงเนี่ยมีความกว้างถึง137 เมตรนะครับแล้วทางด้านทิศใต้นะครับจะมีความลึกของรูปแปลงนะครับอยู่ที่167 เมตรครับส่วนทางด้านทิศเหนือนะครับมีความลึกของรูปแปลงนะครับอยู่ที่300 เมตรนะครับเนื้อที่แปลงนี้สวนมะม่วง
22 ไร่ครับ ราคาเพียงแค่ไร่ละ 570,000 เท่านั้น
ว้าวถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้เพราะว่าทั้งทำเลก็ดีแล้วก็มีสวนที่พร้อมกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยในครั้งถัดไปนะครับมีความพร้อมแม้กระทั่งคนดูแลเรื่องตัดหญ้าเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับเป็นชาวบ้านนะครับแถวนี้ก็ไม่มีขโมยขโจรด้วยถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเรื่องของการเดินทางนะครับถ้าเกิดว่าใครที่จะเข้ามาดู เราห่างจากกรุงเทพเนี่ยเพียงแค่109 กิโลเมตรเท่านั้นก็ตีว่าชั่วโมงกว่าๆ ส่วน ทางด้านถนนเพชรเกษมนะครับที่เราเลี้ยวเข้ามาเนี่ยระยะทางห่างนะครับเพียงแค่11 กิโลเมตรแล้วก็ในเรื่องของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสถานีตำรวจแล้วก็รวมไปถึงเทศบาลทุ่งหลวงนะครับจะอยู่ใกล้กับเราเนี่ยเพียงแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าจุดทำเลต่างๆเนี่ยดีมากๆแล้วด้วยราคาเพียงแค่ไร่ละ 570,000 เท่านั้นนะครับ และบริเวณต้นเสาต้นนี้นะครับจะเป็นช่วงด้านท้ายแปลงของเรานะครับตรงนี้จะเป็นช่วงท้ายแปลงสวนมะม่วงแล้วก็ยิงแนวซ้ายและขวานะครับผมจะอยู่กึ่งกลางของแปลงเลยนะครับณตอนนี้แล้วก็ด้านท้ายของแปลงนะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเขาเริ่มปลูกพยุงนะครับซึ่งพยุงเนี่ยมีอายุอยู่ราวๆประมาณ3ปีแล้วนะครับแล้วก็จะมีกระถินเทพานะครับรวมไปถึงมีต้นมะม่วงด้วยอันนี้จะเป็นลักษณะของสวนผสมนะครับแล้วก็จะมีแปลงเพื่อนบ้านอีกแปลงหนึ่งที่เขาจะทำเป็นไร่มันสำปะหลังเอาไว้นะครับต้องบอกว่าไร่มันสำปะหลังเนี่ยต้นสูงอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับที่นี่นะครับเขาก็อาศัยน้ำเทวดาครับฝากฟ้าฝากฝนนะครับแต่ด้วยดินของเขาครับเป็นดินที่ระบายน้ำดีนะครับทำให้ต้นไม้เนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีเราจะสามารถมองเห็นวิวเขาที่อยู่ด้านหลังทางด้านนู้นได้เลยนะครับเป็นวิวเขาที่ลูกใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ของการเกษตรนะครับผมแปลงนี้22ไร่นะครับขาดนิดหน่อยนะครับผมตีเหมาเป็น22ไร่ง่ายๆเลยก็แล้วกันนะครับราคาเพียงแค่ไร่ละ 570,000 เท่านั้นนะครับขึ้นอยู่เขตของตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับเนี่ยครับหลากหลายสายพันธุ์แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วลืมรังแก้วไทยหรือว่าจะเป็นน้ำดอกไม้เบอร์4และก็น้ำดอกไม้สีทองนะครับสำหรับคนที่ อยากจะเป็นเจ้าของสวนนะครับ ไม่เพียงแต่เป็นแค่สวนมะม่วงที่ได้วิวเขายังคงติดกับ ถนนทางหลวงชนบทด้วยเส้นสายทุ่งหลวงนะครับ แปลงนี้ถือว่าทำเลเนี่ยดีมากๆนะครับ คนที่สนใจโทรหาผมนะครับ 092-2635563 ครับ หรือว่าจะโทรหาคุณขวัญหรือคุณเจนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างทางด้านนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามมาทาง LINE ก็ได้นะครับ เป็น LINE Official Account นะครับผมกด @A กลมๆนะครับ หาได้ที่ตรงเครื่องหมายนะครับผม แล้วก็ตามด้วย FC ที่ย่อมาจากแฟนคลับนะครับ แล้วก็ 092-2635563 จดไม่ทันใช่ไหมครับ ตอนนี้มีวิธีง่ายกว่านั้นครับ หยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ LINE ครับ เพิ่มเพื่อนสแกน QR code ตอนนี้ทีมงานขึ้นไว้แล้วนะครับ QR code ตัวใหญ่ๆ สแกนง่ายมากนะครับผม นอกจากนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปวิดีโอนี้แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลยนะครับผม บ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยนะครับ สามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ นอกจากนี้ครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับ ท่านสามารถกดกระดิ่งเพิ่มเติมได้ทางช่องใต้ล่างของคลิปวิดีโอนี้ครับมีรูปกระดิ่งอยู่กดติ๊กเลยให้ขึ้นสีดำๆเลยนะครับผมเพื่อที่เวลาเรามีข่าวสารใหม่ๆเนี่ยจะได้รับข่าวสารอย่างทันท่วงทีเวลาที่เราโพสต์ลงไปนะครับสำหรับวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานจากลาแล้วครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย